มาแล้ว โอ้แรงเขาดีจริงๆฮะ โอ้ จมมิดเลยเนี่ยป๋า หมดสิทธิ์ดินแล้ว โอ้ เอา สวัสดีครับต้อนรับท่านผู้ชมนะครับเข้าสู่ช่อง KANNIKA TRUCKS บายทินพระบัณฑิต โอ้สดๆร้อนๆเลยครับขับรถผ่านมาพอดีพอดี แคทครับรุ่นลายครามเลยสุดเก๋าฮะ วันนี้ต้องยอมซีโรราบครับแหมไปเจอดินโคลน จริงก็ถอยหลายรอบแล้วแหละ ป๋าบอกว่ารอบนี้ ไม่ไหวฮะต้องรอตัวช่วยครับต้องรอตัวช่วยเดี๋ยวก็มา อ่ะมาละป๋าสวัสดีครับ แมคโครนี่ป๋า อ๋อ เอาครับหน่วยม้าเร็วของเราฮะมาส่งสลิงอ๋อดูสลิงครับพี่น้อง เส้นทอแขนนี่ไหม เห็นบอกว่าเอาแมคโครนะครับไม่เอาแมคโครก็เอารถเกรดอีกคันหนึ่งแหละมาดึงกัน อ่ะลองดูครับลองลุ้นไปด้วยกัน รถเกรดจมนี่ยากกว่า10 ล้อจมนะ <laughs> เอาไม่เอาครับเส้นนี้เอากลับก่อนบอกว่าใหญ่เกิน โอ้ใหญ่จริงๆฮะสลิงเส้นนี้ ยกธงแดงไว้ให้ระวังนะครับไม่ใช่ว่ายอมแพ้เนี่ย แหมข้างบนวิ่งสบายเลย มองตาปริบๆครับท่านผู้ชม มาไหมมาไหมเอ้ยเหมือนจะมาเหมือนจะมานะ เฮ้ยมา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 โอ้มาเลยครับ แหมเอาครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราติดตามไปด้วยกันนะครับกับช็อต รถ GRADER 140G นะครับติดหล่มดิ้นแล้วไม่ขึ้นครับ ทีนี้ก็จะเอาคู่เกลอเราเนี่ยแหละครับมาดึงกันเอา เป็นช็อตที่หาดูได้ยากนะครับสำหรับใครที่ติดตามช่อง KANNIKA จ้า ตอนนี้ก็เปลี่ยนมาเป็น KANNIKA TRUCKS เต็มรูปแบบนะฮะทั้งเพจแล้วก็ YouTube ติดตามกันได้ครับกับชื่อนี้ รับประกันคุณภาพนะ ช่องเราน้ำน้อยนะครับ มีแต่เนื้อเลย ต้องรับชมมุมไกลหน่อย อ๋อเดี๋ยวเกรดดินออกก่อนครับ แม่ นึกว่าจะดันเลยยังไม่ดันนะฮะเดี๋ยวเคลียร์ดินก่อน เคลียร์หน้าดินให้มันสามารถเปิดพื้นที่วิ่งกันได้นะครับ นี่แหละครับอุปสรรคในการทำงานนะฮะเป็นเรื่องปกติแล้ว ซึ่งเรามองว่ามันไม่เหนือความคาดหมายอยู่แล้วครับ การจมดินครับเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาเลย กับพื้นที่ที่ไม่ได้บดอัดนะครับนี่คือพื้นที่ชุ่มน้ำเก่า140G เช่นกันฮะมากู้กันละ ได้อย่างนอมีพื้นที่ยัง <laughs>
โม่จ้ะ ไปมุกร้านนะ ไปมุกร้านนะ
อ่ะเอาแล้วนะครับจับตาดูให้ดีฮะ แม่ ยังไม่เอา ดึงหน้านะครับผม หน้าดึงหน้านะ เราต้องรับชมมุมด้านนี้ครับจะได้เห็นการบิดเอว มาแล้วโอ้แรงเขาดีจริงๆฮะ โอ้ สุดจัดเลยครับแม่ แรงดีจริงๆรถเกรด เอาสองคันเลยครับท่านผู้ชมคราวนี้หน้าชนหน้าแล้ว เป็นไงบ้างครับติดตามกันรับชม ช็อตนี้ไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆนะครับ ปีละครั้งเลยนะถึงจะบันทึกภาพได้ เพราะฉะนั้นใครที่ยังไม่กดติดตามนะครับ อย่าลืมนะ เป็นกำลังใจให้คนทำคลิปฮะ เรียบร้อยนะครับเรียบร้อย ไปดูการมุดดินอีกสักรอบหนึ่ง แม่ขึ้นมาได้แล้วครับถือว่ารอดตัวไปวันนี้ ขอบคุณพระเอกเขาครับ พระเอก 140G เช่นกันนะครับ มาช่วยคุณตาคุณปู่ไว้ ก็เป็นรถโมเดลเดียวกันนี่แหละฮะ อายุอานามน่าจะใกล้เคียงกันเลย เอาครับเรียบร้อยนะฮะขอบพระคุณมากครับสำหรับการติดตามและก็รับชม ลาท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับไปแล้วครับผมสวัสดีครับ ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณมาก